สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเหมือนเดิมนะครับผม ที่วัดถ้ำกลองเพล วันนี้ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาวอนานโย แต่ก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นั้น ผมขอถือโอกาสเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ขาวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับฟังกันนะครับผม หลวงปู่ขาวอนานโย นามเดิมท่านชื่อว่าขาวโครถา เกิดวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2431 ปีชวด ที่บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งปัจจุบันขึ้นกับตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในวันที่ 2 พฤษภา 2462 ที่วัดโพสี วัดโพสีนี่ก็คือ วัดบ่อชะเนง บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดคณะมหานิกายนะครับผม มีพระครูวุฒิศักดิ์เจ้าคณะอำเภออำนาจเจริญณขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอาจารย์บุญจันทร์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และจำพรรษาที่วัดโพสีได้ 6 พรรษา ต่อมาหลวงปู่ขาวเกิดความศรัทธา ในปฏิปทาของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จึงได้ยติกรรมเป็นพระธรรมยุตนิกาย ในปีพ.ศ. 2468 ขณะนั้นท่านมีอายุได้ 37 ปี ณ พัทธสีมาวัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี หลังจากทำยติกรรมเข้ากับคณะธรรมยุตนิกายแล้ว ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลา 8 ปี จากนั้นได้เดินธุดงค์ตามท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆ แทบทุกภาคของประเทศเลยก็ว่าได้ และท่านยังเคยเดินธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์ฟั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ชอบ หลวงปู่ตื้อ หลังจากที่ท่านได้เดินธุดงค์จาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ท่านก็ได้มาพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้นะครับผม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันที่ 16 พฤษภา 2526 หลวงปู่ขาวก็ได้ละสังขารนะครับผม จะเห็นว่าด้านหน้าของเรานะครับผมเป็นพิพิธภัณฑ์ของท่าน คือด้านในจะมีการเก็บอัฐบริขารไว้ แดดค่อนข้างจะร้อนมากนะครับผม คือที่เราเห็นเนี่ยเป็นช้างเผือกสีขาว คือมีการก่อสร้างไว้สวยงามมาก บริเวณโดยรอบจะเป็นต้นไม้ดอกไม้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆรับชมบรรยากาศด้านล่างนะครับผม หันมามองหันกล้องมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม คือผมเองเนี่ยมองว่าสวยงามมาก คือผมชอบบรรยากาศแบบนี้ สวยสดงดงามจริงๆนะครับผม คือบางที่บางแห่งเนี่ยจะสวยงามกว่านี้นะครับผม แต่ผมมองว่าตรงจุดเนี้ย คือผมมองแล้วร่มรื่น มองแล้วสบายอกสบายใจมาก สบายตา สบายอก สบายใจ สวยงามจริงๆครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช้างเหมือนกัน ช้างเผือกสีขาวเหมือนกันนะครับผม ด้านบนเนี่ยที่เราเห็นแวบๆเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆนักท่องเที่ยวนะครับผมที่เข้ามาชมก่อนหน้าผมนี้ หลายท่านเหมือนกันนะครับผม คือผมต้องพยายามช้าๆตรงจุดนี้ก่อน เพราะว่าให้เพื่อนๆพี่ๆด้านบน ได้ทำการเก็บภาพหรือถ่ายภาพ คือถ้าผมเดินขึ้นไปเร็วเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆอาจจะรีบร้อนเกินไป บางครั้งการที่รีบร้อนถ่ายภาพเก็บภาพทำให้ภาพออกมาไม่สวยนะครับผม คือจะมีแม่บ้านด้วยหนึ่งคนนะครับผมตรงจุดนั้น ที่เห็นเงาแวบๆเดินผ่านผมมาเนี่ย เป็นนักท่องเที่ยวอีกท่านหนึ่งนะครับผม ผมพยายามหันกล้องไม่ให้ไปบรรจบกับใบหน้าของพี่ๆเขา คือจะพยายามหลีกเลี่ยงใบหน้าของนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆให้มากที่สุดนะครับผม เนี่ยนะฮะพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย บริเวณโดยรอบนี่ร่มรื่นจริงๆนะครับผม คือความสวยงามของที่นี่ก็คือ บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ นอกจากพูดได้คำเดียวว่า อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยวมาชมมาสัมผัสบรรยากาศ ด้วยตัวของเพื่อนๆพี่ๆเอง บางครั้งคำสื่อสารออกไปเนี่ย มันอาจจะไม่สวยสดงดงามเท่ากับเพื่อนๆพี่ๆได้มารับชมเองนะครับผม ส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ไกล ไม่สามารถมาเยี่ยมชมได้ สามารถรับชมผ่านคลิปของผมได้ คืออาจจะไม่สวยเท่ากับของจริง อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ของจริงสวยมาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆ ตรงที่เราเห็นบันไดตรงหน้านะครับผมเป็นทางขึ้นด้านข้างนะครับผม แต่ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปเข้าทางด้านหน้าเลย แต่ผมจะวนตรงจุดนี้ช้าๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆ ทางด้านซ้ายมือเนี่ย กำลังถ่ายรูปกำลังเก็บภาพกันอยู่ คือรอให้เพื่อนๆพี่ๆ เสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไป นะครับผม ตรงจุดนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆอดใจไว้นะครับผมแป๊บเดียวเราก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมกันแล้ว เอาละครับผมเพื่อนๆพี่ๆ ที่มาเที่ยวก่อนท่านเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆพี่ๆวนมาทางด้านหน้า สวยงามมากนะครับผมสวยงามมากผมเห็นเนี่ยผมมองว่า สวยงามจริงๆนะครับผมฝีมือการสร้างสถาปัตยกรรมการออกแบบเนี่ย สวยสดงดงามมาก คือแปลกตาด้วยนะครับผม คือผมเพิ่งเคยเห็นแบบนี้นะครับผมพูดตรงๆเลยว่า ผมไม่เคยเห็นที่จัดสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ เป็นลักษณะนี้นะครับผม แล้วก็จะแตกต่างกับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่บุญเพ็งด้วย แดดร้อนนะครับผมแต่ร้อนยังไงก็ต้องทนนะครับผมเพราะว่า ความสวยงามยังอยู่รอเพื่อนๆพี่ๆอยู่ด้านใน คือผมพยายามเดินช้าๆผมกลัวกล้อง จะสั่นไหวนะครับผม คือผมก็กลัวว่าภาพจะออกมาไม่สวยเหมือนกัน ที่เราเห็นเลยนะครับผมที่ด้านขวามือเนี่ย คือสายตาผมมองไปเห็นก่อนแล้วนะครับผม เป็นการเก็บรวบรวมภาพเมื่อครั้งที่หลวงปู่ขาวออกเดินธุดงค์ ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับผม ไปเจออะไรไปสัมผัสกับอะไรณตรงจุดไหน มีการเก็บรวบรวมภาพไว้ที่นี่นะครับผม คือจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ตรงจุดนี้เป็นตู้กระจก คือด้านในเนี่ยเป็นสีขาวนะครับผมเป็นสีขาวเมื่อแสงแดด สะท้อนเข้ามาเนี่ย ภาพอาจจะไม่สวยมากนะครับผมต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับผมว่า เพราะว่า คือจัดทำไว้เป็นสีขาว เมื่อสีขาวเจอกับแสงเนี่ย อาจจะไม่ชัดเท่าที่ควร นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆดูตามจุดที่เก็บอัฐบริขารของท่าน คือก็จะมีหลายอย่างหลายจุดนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าคือเก็บไว้ในตู้กระจก เมื่อเราเจอแสงแดดเนี่ยพร้อมกับเงาของผมด้วย ก็คือเราก็อาจจะมองได้เห็นไม่ชัดนะครับ ซึ่งด้านในนี่ก็มีแว่นตาด้วยนะครับผมเห็นตรงจุดเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมอีกจุดหนึ่งนะครับผม คือทางวัดทำไว้หลายจุดมากนะครับผม แต่อยู่ในสถานที่เดียวกัน ตรงจุดนี้ก็จะเห็นเป็นจีวร เป็นกรรไกรตัดเล็บ แล้วก็มีแหนบ มีเข็มมีด้ายนะครับผม เข็มกับด้ายเอาไว้ปะไว้ซ่อมจีวร เวลาเมื่อครั้งออกเดินธุดงค์ อาจจะขาดอาจจะผุพังไปตามกาลเวลา เมื่อสักครู่นี้จะเห็นเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ขาวนะครับผม แต่ผมยังไม่ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกัน คือผมพาเพื่อนๆพี่ๆมาชมอีกจุดหนึ่ง ตรงจุดนี้จะเห็นเป็นโถปัสสาวะ แล้วก็พวกกาแก้วกินกาแฟนะครับผม แก้วกินน้ำชานะครับผม พูดผิดไปขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมากราบไหว้มาสักการะหลวงปู่ขาวกัน ที่เราเห็นแผ่นป้ายนะครับผมเป็นคำกล่าว ก่อนที่เราจะกราบไหว้จะสักการะบูชาหลวงปู่ขาวท่านนะครับผม คือที่เห็นในตู้กระจกใสๆเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นชิ้นส่วนสังขารของท่านบางส่วนที่ไหม้ไม่หมด แล้วก็จะเป็นเส้นผมของท่าน เล็บของท่าน ที่ลูกศิษย์หรือศิษยานุศิษย์ได้ตัดออกก่อนหน้านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมขอฝากบรรยากาศความสวยสดงดงาม ของวัดถ้ำกลองเพลขอบุญบารมีหลวงปู่ขาวอนาลโย จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองปกป้องคุ้มภัย ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ